สวัสดีครับไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์ส่งงานให้ลูกค้านะคุณลูกค้านะครับลูกค้าท่านนี้ มาจากจังหวัดระยองนะครับคันนี้เป็น บี เอ็ม อี สามเก้า นะครับ ตัวห้าสี่ศูนย์ เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในรถ จะได้เสียงดังฟังชัดนะครับ โอเค ครับชุดนี้เราติดตั้งด้วย หัวฉีดของ Stack สามร้อย เอ ซี นะครับให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ที่ใช้ชุดนี้เนี่ยเพราะหนึ่งในรถประมาณแปดสูบเนี่ยตอนนี้ชุด control ในบ้านเราอ่ะก็มีสวัสดีครับคุณลูกค้า มีไม่ได้ไม่ได้มีตัวเลือกที่ไม่ได้มากนักนะครับในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับนี่เลือกตัวนี้เพราะราคามันสมเหตุสมผลแล้วก็คุณภาพการทำงานก็ใช้งานได้ดีนะครับเพราะตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเสถียรแล้วนะครับใช้กันมานานนะครับแล้วก็เรา set up ปรับแต่ง นะครับเราดูรายละเอียดการคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมใส่หัวฉีดรางของ Valtec Valtec บี เอฟ ซี แท้เลยนะอันนี้เกรดพิเศษพรีเมียมเลยนะครับเกรดพรีเมียมไม่พรีเมียมเนี่ยใครอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงมาคุยหลังไมค์แล้วกันเพราะช่างเนี่ยผ่านงานพวกนี้มาสิบกว่าปีแล้วเจอมาทุกรูปแบบแล้วจะอธิบายให้ฟังแต่ไม่อยากไม่อยากพูดตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นโจมตีคนอื่นเขา นะครับ <coughs> แล้วก็ใช้มอเตอร์เมจิกนะครับ สอง port นะครับต่อเดินสอง port เลยสามารถเดินได้ส่วนรูป เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะลงในใต้คอมเมนต์ให้นะครับเพื่อจะใครอยากจะดูเรื่องรายละเอียดของรูปอะไรเงี้ยอาจจะลง ไม่แน่ใจอาจจะไม่ลงอีกโพสหนึ่งอาจจะลงในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่างได้ set up ปรับจูนนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วงานจูนโอ้โหออกมานี่นิ่งเลยน้ำมันและแก๊สนะครับแล้วเราก็อ่านด้วยสแกนพอดีรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถเอาสแกนเข้าไปจับข้อมูลบางอย่างได้ นะครับใครติดต่อช่างยังไง ช่วงนี้นะ รบกวนโทรเยอะหน่อยนะครับเพราะช่างเองก็ค่อนข้างงานหนักนะครับแล้วก็ ต้องรักษาสุขภาพจริงๆครับตอนนี้นิ้วล็อกแล้วครับแล้วก็กระดูกทับเส้นแล้วนะครับ <laughs> ทำงานก็เลยจะค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับจะงานจะค่อนข้างมาเรามีมีข่าว ข่าวที่ไม่ดีสำหรับคนที่จะติดตั้งแก๊สในปัจจุบันนะครับตอนนี้ถังโดนัทนะครับขาดแคลนนะครับในท้องตลาดขาดแคลน นะครับเพราะว่าโรงงานที่ผลิตถังน่ะที่ เป็นที่นิยมนะครับในท้องตลาดตอนนี้กำลังการผลิตเขาไม่เพียงพอนะครับกับดีมานที่มันเพิ่มขึ้น นะครับแต่ทางโรงงานผมก็มันอาจจะไม่ได้ขยายการผลิตมากนักนะครับก็เลยทำให้สินค้าในตลาดตอนนี้ เอ่อไม่ค่อยมีนะครับทำให้คนที่ติดตั้งแก๊สถังโดนัทเนี่ยจะจะไม่ได้ติดได้ยากในช่วงนี้นะครับแต่เป็นถังแคปซูลนี่ผมเช็คในตลาดเนี่ย ยังมีปริมาณเพียงพอกับความต้องการของตลาดอาจจะล้นด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ขาดแคลนพูดง่ายๆไม่ต้องกังวล นะครับใครใช้โดนัทตอนอยากติดโดนัทตอนนี้ก็ต้องทำใจนะครับว่าอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับใครจะเปลี่ยนถังก็เลื่อนไปก่อนส่วนท่านที่ติดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ถือว่าโชคดีครับตัดสินใจได้ถูกต้องถูกจังหวะเวลานะครับได้ใช้อย่าง มีความสุขเนาะใช่ไหมฮะท่านที่ได้ติดแล้วก็ ประหยัดไปแล้ว นะครับสะดวกไปแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างไปแล้วนะครับคนมาติดช่วงนี้อาจจะขาดเรื่องความสะดวกหลายอย่างอยู่นะครับ ข้อจำกัดมันเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นไลฟ์ส่งงานให้กับคุณลูกค้านะครับ เครื่อง วี แปด สี่พัน ซีซี นะครับก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับกว่าจะเก็บงานเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วแล้ว test วิ่ง test ได้ดังใจ นะครับก็เป็นข้อมูลใคร ติดขัดอะไรอยากรู้โทรมา ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า โทรติดต่อโดยตรงก่อนนะครับแล้วก็อยากถามอะไรก็ถามในการโทรศัพท์เราก็ได้ นะครับนะเพราะว่าบางครั้งรายละเอียดมันมานั่งพิมพ์อ่ะผมก็พิมพ์ไม่เก่งเนาะ นะครับรบกวนโทรถามดีกว่าโทรแล้วไม่ติดไม่รับก็ถ้ายังรักกันอยู่ก็โทรมาใหม่นะครับบางทีช่างไม่ว่างมือไม่ว่างบ้างวางโทรศัพท์อยู่บ้างหรือบางครั้งไม่ตื่นนอนไม่ไหวลุกไม่ไหวนะก็ไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับ โอเคขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ทุกๆท่านนะครับและส่วนใครต้องการมีปัญหาติดขัดอะไรก็โทรมาสอบถามช่างได้โดยตรงเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย